อุ้ย อุ้ย นอมือ เต็ดมอง เออ เป็นหลุม ปีใหม่ขึ้นไม่ได้ค่ะ พาปีใหม่กลับบ้านนะคะ ไม่ไว้ที่นา เพราะว่าวันนี้มีหมามาคอยเฝ้านะคะ ก็เลยค่อยๆ พากลับบ้าน เราไล่รกยังไม่ตกค่ะ ตัวนี้ตกนานมากเลย นี่ค่ะ ปีใหม่จะขึ้นได้ไหม อุ้ย อุ้ย นอมือ เต็ดมอง เออ เป็นหลุม ปีใหม่ขึ้นไม่ได้
ต้มบ้านปึ้งรถยนต์กี
อ๋อ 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 ให้รถยนต์เข้าก่อน
รถยนต์ ពីរคันនោះ รถយន្តគេចតសិន ได้ระเกาะระกะเลยดู
<laughs> เอากระลองเดาะมือวะ
บัดมือเด็ก
อ๋อ เนย เนย อ่ะ นูกระแสจะเปียจึง อ่ะ นี่ ขึ้นไหวไหม อ่ะ เออ อ่ะกะ ขึ้น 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 ขึ้นไหวไหม โอ้ เออ ติดตะแดงอันนู้นเอง เออ เธอไปไล่ไป นี่ค่ะ นูตะแดงเฮ้ย อ่ะ นังเดิมเลิงตามถนนหรือโจ ขึ้นเนี่ยนังโจ เออ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปปีใหม่ เดินกลับบ้าน พร้อมตัวพี่ เบ้ เฮ้ย เฮ้ย ว้าย อุ้ยล้ม สไลด์ลง ไป ไป ค่อยๆพาปีใหม่เดินกลับ เฮ้ย นู่นค่ะถึงบ้านไหมเนาะ ค่อยๆเดินถึงทุ่มหนึ่งเลย เฮ้ย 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 ไปหนูน้องปีใหม่เดินไปละ เฮ้ย เฮ้ยดีใจที่ ปีใหม่แข็งแรงค่ะเริ่มเดินกลับได้แล้วแต่อาจจะเหนื่อย ไอ้กุยกุยเด้อตะบานะแม่ ทีนี้เลย นี่ค่ะ รก ก็กำลังใกล้ตกแล้วแหละ นี่ได้กลับบ้านแล้วไม่เจอฝูงหมา ปีใหม่เหนื่อยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหม
ตามดูได้ โอ้หนูเนี่ยดอกโอ้ก็บ้านแม่
ชอบตะกโมเฮ้ย กูหนูเคยก็มารถโมวะ
กลา
อ๋อน่ะ
กูราโตตามกีบรก
อ๋อบ่ห้อยบ่ห้อย
เฮ้ย
อ่ะ ค่อยๆเดินค่ะ กำลังจะเดินกลับบ้านได้ละ อ่ะ เดี๋ยวไปรอตัวนู้น รออีกตัวหนึ่งไปไหน เดี๋ยวนะคะ โน เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราไม่ดักเขาก็จะไปทางนี้ เพราะว่า เฮ้ย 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 ไปบ้านทางนี้ เฮ้ย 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 นี่ค่ะ เฮ้ย เพราะตัวนี้ ถ้าเห็นกำลังเหมือนยังไงกระตรึมอะค่ะ ถ้าเห็นวัวใครนี่มันก็จะวิ่งไปตลอดเลยเฮ้ย นี่ ให้ไปกับเพื่อนต้องเหยียบ เชือกไว้ ไปเฉาก๊วย ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วน้องปีใหม่กลับบ้าน ถึงบ้านแล้วไม่ต้องนอนนา นี่ค่ะ บรรยากาศ ยาม เย็นๆค่ะ กับ เฉาก๊วย ไปช่วยไล่วัว ตัวนาติเต้หนูหุ้ย แล้วก็ไปไหนอีกไม่รู้ นู่นค่ะเพื่อนเข้าบ้านละ